ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย เป็นหนึ่งในเครื่องบินโดยสารแบบเทอร์โบพร็อพที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก ด้วยความสามารถในการบินในระยะทางใกล้ถึงปานกลาง พร้อมทั้งประหยัดพลังงานและให้ความปลอดภัยสูงสุด เครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท ATR ซึ่งเป็นการร่วมทุนระหว่างอิตาลีและฝรั่งเศส โดยมีเป้าหมายหลักเพื่อให้บริการในเส้นทางบินภูมิภาค และสนามบินขนาดเล็กที่เครื่องบินเจ็ตขนาดใหญ่ไม่สามารถลงจอดได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นของ ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย คือความทันสมัยของระบบการบินเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยรวมถึงความสะดวกสบายของผู้โดยสารที่ถูกยกระดับขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าอย่างมาก การออกแบบของ ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย นั้นเน้นไปที่การใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เพื่อช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและเพิ่มประสิทธิภาพการบิน เครื่องบินรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ Pratt and Whitney Canada พี ดับเบิลยู หนึ่งสองเจ็ด เอ็ม ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงและช่วยให้การบินมีความเสถียรแม้ในเส้นทางบินที่มีสภาพภูมิประเทศซับซ้อน การเลือกใช้เครื่องยนต์เทอร์โบพร็อพยังทำให้ ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย มีข้อได้เปรียบเหนือเครื่องบินเจ็ตในเส้นทางบินสั้น เพราะสามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้มากกว่า และสามารถขึ้นลงบนรันเวย์สั้นได้อย่างมั่นใจ ห้องโดยสารของ ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้โดยสารในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายในห้องโดยสารกว้างขวางมากขึ้น ที่นั่งได้รับการปรับปรุงให้มีความสบาย พร้อมทั้งพื้นที่วางขาที่มากกว่าเดิม ระบบไฟเลดที่ใช้ภายในเครื่องบินสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและทันสมัย ทั้งยังช่วยประหยัดพลังงานและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น การออกแบบเพดานและพื้นที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะก็มีการปรับปรุงเพื่อให้สามารถบรรจุกระเป๋าขนาดใหญ่ได้มากขึ้น ตอบโจทย์ผู้โดยสารในยุคที่การเดินทางมีสัมภาระมากขึ้น หากพูดถึงเทคโนโลยีในห้องนักบิน ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดไปอีกขั้น หน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ใช้เทคโนโลยี Thales Avionics ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมและรับข้อมูลที่จำเป็นได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การออกแบบเน้นให้การทำงานของนักบินมีความสะดวก ลดภาระงาน และเพิ่มความปลอดภัยการจัดวางหน้าจอแบบ Glass Cockpit ทำให้นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลการบินได้อย่างครบถ้วนในมุมมองที่ชัดเจน ในด้านความปลอดภัย ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย ได้ผ่านมาตรฐานสูงสุดขององค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศ เครื่องบินรุ่นนี้ถูกออกแบบให้สามารถรับมือกับสภาพอากาศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสนามบินภูเขาที่มีรันเวย์สั้น หรือเส้นทางบินที่มีลมแรงเทคโนโลยีช่วยการบินอัตโนมัติและระบบแจ้งเตือนขั้นสูงทำให้ ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับความไว้วางใจจากสายการบินทั่วโลก ความสามารถในการบินด้วยประสิทธิภาพเชื้อเพลิงที่สูงยังช่วยให้สายการบินลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ประมาณ เจ็ดสิบ ที่นั่ง ซึ่งถือว่าเป็นขนาดที่เหมาะสมสำหรับเส้นทางบินภูมิภาค สายการบินต่างๆ ในเอเชียยุโรปและแอฟริกาเลือกใช้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นจำนวนมาก เนื่องจากความคุ้มค่าต่อการลงทุน อีกทั้งยังตอบสนองความต้องการของตลาดการเดินทางภายในประเทศและภูมิภาคได้อย่างลงตัว การที่ ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย สามารถใช้งานในสนามบินที่มีข้อจำกัดได้ ทำให้เป็นตัวเลือกที่ไม่เพียงแต่ประหยัดเชื้อเพลิง แต่ยังเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับสายการบิน นอกจากนี้ ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย ยังมีข้อได้เปรียบในด้านสิ่งแวดล้อม เสียงของเครื่องยนต์มีระดับที่ต่ำกว่าเครื่องบินเจ็ต ทำให้สามารถใช้งานในสนามบินที่อยู่ใกล้ชุมชนได้โดยไม่รบกวนผู้คนมากนัก การลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ยังเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติที่สอดคล้องกับความต้องการของโลกยุคใหม่ที่เน้นการบินที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การที่ ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย ใช้เชื้อเพลิงน้อยลงต่อเที่ยวบิน ทำให้มีบทบาทสำคัญต่อการลดรอยเท้าคาร์บอนของอุตสาหกรรมการบิน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นเครื่องบินที่เหมาะสมกับตลาดโลก ความสำเร็จของรุ่นนี้สามารถวัดได้จากยอดสั่งซื้อจำนวนมาก และการนำไปใช้งานอย่างแพร่หลายจากสายการบินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปที่ใช้สำหรับเส้นทางบินสั้นระหว่างเมือง หรือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ใช้ในการเชื่อมต่อเกาะและเมืองเล็กๆ เครื่องบินรุ่นนี้ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายได้อย่างสมบูรณ์ สายการบินหลายแห่งยังกล่าวชื่นชม ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย ว่าเป็นเครื่องบินที่ดูแลง่ายค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงต่ำและมีอัตราการใช้งานที่สูงเนื่องจากโครงสร้างถูกออกแบบมาให้แข็งแรงและทนทานต่อการใช้งานที่ถี่ การที่ ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย สามารถให้บริการได้ในเส้นทางที่มีความท้าทายสูง ก็เป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ถึงความสามารถในการออกแบบและวิศวกรรมการบินที่ยอดเยี่ยม สำหรับผู้โดยสาร ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินที่สะดวกสบาย แต่ยังให้ความมั่นใจในความปลอดภัยทุกครั้งที่เดินทาง การที่เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของบริษัท ATR ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมเพื่ออนาคตของการบินภูมิภาค และการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องบิน ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างของความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการผสมผสานระหว่างประสิทธิภาพ ความประหยัดความปลอดภัยและความสะดวกสบายที่ทำให้มันเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ยังคงมีบทบาทสำคัญในตลาดการบินระดับโลก และในอนาคต ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย จะยังคงเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนการเดินทางของผู้คนนับล้านให้เชื่อมต่อถึงกันได้อย่างราบรื่น ช่อง Thai Tactical ภูมิใจที่ได้นำเสนอเรื่องราวและรายละเอียดที่น่าสนใจของ ATR เจ็ดสิบสองถึงหกร้อย ให้กับผู้ชมทุกท่านเพื่อให้เข้าใจถึงคุณค่าและความสำคัญของเครื่องบินรุ่นนี้ในอุตสาหกรรมการบินโลก ขีดขีดขีด ผมเขียนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คำตามที่คุณขอแล้วครับ คุณต้องการไหมครับให้ผมทำต่ออีกส่วนคือ Title Description Hashtag Tag Keyword ภาษาไทย ยี่สิบ อย่าง สำหรับคลิป YouTube นี้เหมือนที่คุณเคยขอใน Airbus เอ สาม หนึ่ง เก้า ซี เจ เอ สาม สอง ศูนย์ ซี เจ Boeing เจ็ดสามเจ็ด Script